พื่อนมาดูผลฟิกบูซ่าผมนี่ก่อนมันสุกอะเพื่อน ดูดิ ผลเนี่ยมันออกทุกข้อตาเลยนะเพื่อนนะเห็นปะ เนี่ย เนี่ย ทุกข้อจริงเพื่อนดูดิ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยแล้วเราเดี๋ยวเราก็ไปขยายพันธุ์ต่อได้เพื่อน เนี่ยพอมันใกล้สุกมันก็จะเหลือง แล้วผลมันจะใหญ่กว่าผลมันจะใหญ่กว่าปกติเนี่ยอีกอีกประมาณสามเท่านะเวลามันสุกอะครับผม เนี่ยอันนี้คือ ง่ายๆเลยน้ำถึงแล้วก็ ปุ๋ยหมักที่ผมหมักกองเอาไว้นะเพื่อนผมจะหมักตรงเนี้ยทุกปีนะครับแล้วก็ไปใช้ได้ทั้งปีเลยเพราะเราไม่ได้ก็ไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับ นะ เนี่ยเราก็โรยทุกๆสามเดือนนะประมาณสักสี่กำมือแค่นั้นแหละเพื่อน เราก็จะมีผลไม้ไว้ทานได้แบบง่ายๆแล้ว นะครับไอ้ต้นนี้โชคดีหน่อยแมลงไม่ไม่กินฮะ เออแปลก นะครับแต่ต้นอื่นนะกินตลอดเลยนะครับ โอเคเพื่อนเพื่อนชวนเพื่อนมาปลูกกันนะ อาหารซุปเปอร์ฟิก